ท็อปสุดของรุ่น สวยสุดในเวฟ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ nissan navara ตัว cab แต่เป็นเกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด ครับ ไมล์แท้ไมล์น้อยๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถสวยๆ แถมมีแคลรี่บอยมาให้เรียบร้อย แม็กสวยๆ หล่อๆ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ ในตลาดราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว เฮียนบจัดให้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ รถสวยๆ งามๆ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเครดิตดีออกเพียง เก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โหครับ เครดิตดีเงินเหลือๆกลับบ้านอีกด้วย ใครสนใจออโต้นะครับ นิสสันคันนี้ต้องบอกว่าใน แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของนิสสันหรือว่าค่ายอื่นเขายอมรับในเรื่องของสมรรถนะของรถนิสสันคันนี้ดีมากๆครับ อึดทนเครื่องแรงอัตราเร่งดีช่วงล่าง firm ๆอายุการใช้งานยาวๆ maintenance น้อยมากครับ ใครสนใจคันนี้อยู่ทุ่มกระแบนนะครับ สมุทรสาคร เฮียนบรอท่านอยู่ ใครสนใจจอง ใครสนใจนัดหมายมา ผมบอกเลยครับต้องรีบครับ ราคาเงินสดคุยกับเฮียเขาโดยตรงนะครับ รถได้จบได้ให้ไปเลย คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างครับ ปี สิบเจ็ด รีบด่วนสนใจโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ